สวัสดีครับเจอผมอีกแล้วนะครับชายครับ คลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาบ้าน 2 ชั้นในราคาที่คุ้มค่าพื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วราคาไม่ถึง 3 ล้านเนี่ยคลิปนี้คุณต้องดูเลยครับ ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โครงการ Garden Villa North Park นะครับซึ่งติดกับถนนสุรนารายณ์เลยนะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยคือมันใกล้มากเลยนะ เป็นทำเลแห่งอนาคตนะครับ เพราะว่าตัว วงแหวนขามทะเลสอโคกสูงเปิดแล้วเปิดใช้แล้วดังนั้นนะถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพนะครับ สามารถผ่านมอเตอร์เวย์แล้ววิ่งมาเส้นนี้เนี่ยจากนี่ไปวงแหวน 2 โลเท่านั้นเองนะครับ แล้วเข้าเมืองง่ายมาก มีตลาดโคกสูงห่างจากเนี่ยไม่ถึงโลนะครับ เซเว่นสั่งของทางทุกอย่าง Grab เนี่ยมาส่งถึงนี่หมดเลยนะครับ แล้วจากเนี่ยไปเซ็นทรัลนะ แค่ประมาณ 11 โลเท่านั้นเองนะครับ โครงการ The Garden Villa North Park เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 45 ไร่นะครับ 206 ยูนิต ตอนนี้ขายไปแล้วครึ่งหนึ่ง วันนี้ผมพามาดูบ้าน 2 ชั้นที่ราคาคุ้มค่าที่สุดของโครงการนี้อยู่ข้างในกันเข้าไปดูกันครับ ซึ่งโครงการ The Garden Villa นะ อันนี้เนี่ยเป็นเฟสที่ 6 ของเขาแล้วนะครับ คือเขามีอยู่ทั่วโคราชเลยนะครับ ดังนั้นน่ะเขาจะมีลูกค้าหลายกลุ่มมากนะครับ แบบบ้านก็มีให้หลายแบบนะครับ และที่สำคัญบ้านที่เขาใช้นะ เขาใช้ของ SCG ทั้งหลังเลยนะครับ ก็คือแบบตั้งแต่ขึ้นตัวบ้านยันหลังคาทำทุกอย่างเนี่ย อันนี้เป็นของ SCG ดังนั้นคุณจะมั่นใจว่าบ้าน Precast ที่เขาใช้เนี่ยคุณภาพดีมาก อยู่ทน อยู่ยาวนะครับ ไม่ต้องมาแก้รอยร้าวนู่นนี่นั่นที่หลังนะครับ เป็นบ้านที่แบบได้มาตรฐานมากเลย เดี๋ยวอยากเห็นบ้านกันแล้วนะ อยู่ด้านในฝั่งด้านนี้เองเข้าไปดูกันครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยบ้านนะจะพื้นที่อยู่ที่ 36 37 ตารางวานะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะ ซึ่งพื้นที่ภายในค่อนข้างเยอะเลยนะ 2 ชั้นเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูจุดขายของที่นี่เนี่ยปกติบ้าน 2 ชั้นที่ไซส์พื้นที่ขนาดนี้นะเขาจะจอดรถได้แค่คันเดียวนะครับ แต่ที่เนี่ยเขาออกแบบที่จอดรถมาให้หน้ากว้างหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถจอดรถได้ 2 คัน แล้วที่จอดรถนะเขาก็จะออกแบบมาว่าให้เป็นทรายล้างมันจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็คุณไม่ต้องมุงหลังคาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเวลาจอดเข้ามามันก็จะอยู่ในร่มอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวพื้นเนี่ยเขาก็จะยกสเต็ปขึ้นมาปูกระเบื้องให้เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ประตูด้านหน้าเป็นกระจกอลูมิเนียมสีขาวด้วย เข้าไปดูข้างในกันครับ ด้านในเนี่ยเป็น บ้าน 2 ชั้นเนาะจะเห็นว่าผนังเรียบมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้าน Precast นะครับ ซึ่งข้อดีบ้าน Precast คือมีเยอะมากเลยนะครับ คุณจะเห็นว่าบ้าน Precast เนี่ย เวลามันจัดเฟอร์นิเจอร์อะไรมาแล้วอ่ะมันจะลงตัวกว่า เพราะว่ามันไม่มีเหลี่ยมเสา เห็นไหมมันก็เลย built-in แบบ จัดเต็มได้แนวยาวอย่างนี้เลยนะครับ มันก็เลยทำให้ดูโล่งกว้างนะครับ แล้วก็วางพวกโซฟาวางพวกของต่างๆอ่ะมันจะทำให้ดูได้ลงตัวกว่า ผนังก็เก็บเสียงได้ดีกว่าด้วยนะ แล้วก็กันไฟได้ดีกว่า กันแผ่นดินไหวได้ดีกว่าด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อดีคร่าวๆของตัวบ้าน Precast ซึ่งโครงการนี้ใช้ Precast ทุกหลังทุกแบบด้วยนะครับอ่ะมาพอมาถึงห้องนั่งเล่นนะ ห้องนั่งเล่นเขาจะออกแบบมาให้เชื่อมกันหมดเลย ทั้งห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวแล้วก็ครัวเนี่ยคือเชื่อมกันหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นโซนที่เอาไว้นั่งดูทีวีเคาน์เตอร์ทีวีก็บิ้วอย่างนี้ได้เลยนะ ก็ดูสวยไปอีกแบบมันจะทำให้ดูโซนนี้ดูกว้างด้วยนะครับ ใส่โซฟาเนี่ยนั่งได้ 3 คนนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเลยจะสังเกตว่าโครงการเนี่ยนะเขาจะให้ความสำคัญกับช่องแสงคือเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้าน 2 ชั้นบ้านชั้นเดียวหรือบ้านที่เราอยู่เนี่ยครับ กระจกหน้าต่างเขาจะใหญ่หมดเลยนะครับ ทั้งประตูหน้าประตูด้านนี้ แล้วก็ เนี่ยกระจกต่างๆนี่จะเป็นบานใหญ่หมดเลยคือความสูงเท่าพอๆกับตัวคนเลยนะครับ แล้วก็ที่ทำให้มันดูโล่งกว้างอีกก็คือตัว ceiling นะครับ ที่นี่เป็น high ceiling ฝ้าเดชค่อนข้างสูงเลยนะครับ ดูสูงดูโปร่งดูโล่งช่องแสงคือเยอะมาก อันนี้แทบจะเป็นประตูได้เลยนะ เนี่ยมายืนปุ๊บแทบจะเป็นประตูออกไปได้เลย <laughs> แล้วก็วางโต๊ะนั่งทานอาหารอย่างเงี้ย4คนมันก็จะดูไม่อึดอัดมากนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาให้พื้นแกรนิโต้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ ดูแข็งแรงดูทนทานดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ห้องครัว ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นครัวเปิดแทนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูแล้ว ปฏิสัมพันธ์เชื่อมกันนะครับ แล้วก็มันก็จะดูให้แบบว่าครัวมันจัดได้ใหญ่กว่า ดูลงตัวกว่า ครัวไม่ทึบด้วยนะครับอ่ะครัวที่นี่เนี่ยเขาจะให้ครัวเป็นครัวตัวยูใหญ่มาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะของจริงไม่ได้แถมบ้าน ของจริงไม่ได้แถมแบบนี้นะครับ อันนี้เขาจัดให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นครัวเปิดอ่ะมันจะจัดได้ประมาณแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใส่ฮูดจะเป็นแบบนี้ใส่เตาไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยผมว่าการแต่งแบบนี้เนี่ยมันก็ดู ลงตัวดูโอเคอ่ะเหมือนอยู่คอนโดแต่ได้พื้นที่เท่ากับบ้านประมาณแบบนี้เลยนะครับ ออกไปด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมี ตัว พื้นที่ซักล้างให้ด้านนอกนะครับ มีถังน้ำมีปั๊มน้ำนะครับถังน้ำดอทให้ด้วยนะ อันนี้ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำนะครับ ซึ่ง ที่แตกต่างก็คือห้องน้ำด้านล่างเนี่ยเขาสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ ปกติบ้าน ชั้นล่างอ่ะส่วนใหญ่เขาจะอาบน้ำไม่ได้เนาะที่นี่เนี่ยเขาออกแบบให้อาบน้ำได้ด้วยนะครับสุขภัณฑ์ก็จะใช้ของโมเก้นเป็นหลักเลยนะครับทั้งหมดเลยเนาะจะเป็นโทนสีขาวอ่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับ ขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ยทางขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าหน้าต่างที่ผมบอกว่าที่เนี่ยให้ความสำคัญกับช่องแสงเยอะมากนะครับเขาจะคุมโทนได้ดีนะช่องแสงเนี่ย ใหญ่แบบใหญ่มากเลย <laughs> นะครับก็มันสามารถเป็นบานกระทุ้งเปิดปิดได้ด้วยนะผ้าม่านยิ่งขาวด้วยมันก็ยิ่งทำให้แบบ มันดูโปร่งอ่ะแล้วยิ่งใช้พวกพื้นลามิเนตลายไม้แบบนี้ครับมันก็เหมาะกับคนที่รักในความเป็นมินิมอลนะครับอ่ะด้านบนเนี่ยจะมีถึง3ห้องนอนนะครับจะมีห้องนอนเล็ก2ห้องนอนแล้วก็ห้องนอน master อีก1ห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ยเขาก็วางได้ลงตัวดีนะด้วยความที่ถ้าเกิดว่าเราใส่เตียง5ฟุต6ฟุตไปเลยใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะดูอึดอัดหน่อยนะครับเขาก็เลยใช้เป็นเตียง2ชั้นนะครับก็ ไม่ได้ใช้นอนคนเดียวก็เอาเข้าไปอย่างนี้ ถ้าเกิดใช้ ก็เอาออกมานะครับก็จะได้พื้นที่โล่งประมาณนี้ได้เลยก็จะมีโซนแต่งตัวนะครับวางตู้เสื้อผ้านะครับวางของพวกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูโล่งๆการที่ทำวางอย่างนี้ได้เพราะว่ามันไม่มีเสาเห็นไหมจะสังเกตว่ามันไม่มีเหลี่ยมเสานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเป็นบ้าน Precast เนี่ย ผนังอ่ะมันจะเก็บเสียงได้ดีกว่าดังนั้นคนที่อยู่ห้องนี้เวลาเปิดทีวีเปิดอะไรเสียงดังหน่อยด้านข้างจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่ามันซับเสียงได้ดีกว่านะครับแล้วก็มันกันความร้อนได้ดีกว่าด้วยเพราะว่ามันหนา นะครับเข้ามา ข้างในนะก็ขนาดห้องพอๆกับห้องเมื่อกี้นะครับแต่ว่าห้องนี้เนี่ยเขาจะใช้เตียง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับให้ดูว่าเตียงใหญ่ขนาดนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับตู้เสื้อผ้า built-in ใส่เป็นแบบนี้เมื่อกี้แบบดูมินิมอลหน่อยเนาะแต่อันนี้แบบจัดเต็มนะครับ built-in ออกมาก็จะดูหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็พวกโต๊ะเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยพวกโต๊ะเคาน์เตอร์นะแบบนี้ผมว่าเขาทำได้ลงตัวนะครับที่ทำแบบนี้ได้ก็อย่างที่บอกไป มันไม่มีเสา มันไม่มีมุมฉากเสานะครับเขาก็เลยบิ้วยาวอย่างนี้ได้เลยนะมันไม่มีหลืบซึ่งไอ้หลืบพวกนี้เป็นปัญหาภายหลังต้องมาเก็บกวาดอะไรทีหลังแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่ค่อยมีรอยร้าวนะครับโครงการนี้ทำกับ SCG มาหลายปีละ อันนี้เป็นเฟสที่ 4 5 6 เขาก็ใช้ SCG หมดเลยนะครับซึ่งใช้นานไป 4 5 6 ปีมันก็จะไม่มีรอยร้าว ไม่เหมือนแบบ บ้านที่ใช้อิฐมวลเบานะ 2-3 ปีคุณก็ต้องมาเก็บรอยร้าวทีนะครับแต่พวก Precast คุณไม่ต้องเก็บรอยร้าวนะครับอ่ะข้างบนนะข้างบนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำให้1ห้องนะครับจะโทนจะเป็นสีขาวครีมนะสุขภัณฑ์ก็ของโมเก้นเหมือนกันนะครับมีฉากกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณแบบนี้ ส่วนห้องนอน master ห้องนอน master ผมว่ากว้างมากก็เท่ากับห้องนอนเล็ก 2 ห้องมารวมกันเลยนะอันนี้เป็นห้องนอนพ่อแม่นะครับซึ่งวางเตียง 6 ฟุตแล้วนะครับก็จะมีพื้นที่ กว้างขนาดนี้นะครับใครที่หาบ้านแบบสไตล์มินิมอลนะครับอยู่พ่อครอบครัวอยู่กัน2คน3คนอย่างเงี้ยบ้านหลังนี้เหมาะนะแล้วแบบว่าไม่ต้องการแบบ ที่แบบอับๆนะครับที่เนี่ยจะเห็นว่าช่องแสงเขาเยอะมากเลยเนี่ยอยากให้ดูการออกแบบเขาทำเป็นกระจกเข้ามุมหมดเลยนะโซนด้านนี้เนี่ยแทบไม่มีผนังเลยก็ทำเป็นกระจกหมดเลยนะครับแล้วยิ่งใช้ผ้าม่านโปร่งด้วยมันก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่มีจุดอับมันก็เลยดูโปร่งดูโล่งหมดเลยสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหม ไม่มีเสาใส่ตัว กระจกไว้ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ห้องแบบดูดีอ่ะไม่ทึบนะครับไม่ทึบไม่อับนะ ซึ่งลูกค้าโครงการนี้นะส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะเป็นหมอนะครับเป็นพยาบาลนะครับอยู่ที่มหาราชนะครับเพราะว่าจากนี้ไปมหาราชนิดเดียวนะครับแล้วก็คนจากต่างอำเภอนะครับพวกโนนไทยหรือว่าคนจากต่างจังหวัดเช่นชัยภูมิเลยนะครับก็มี plan จะพาลูกอ่ะมาเรียนอยู่ในโคราชอยู่แล้วเขาก็เลยหาบ้านที่อยู่กึ่งกลางนั้นนะครับแล้วแถมสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างดีนะครับแล้วก็โครงการ สะอาดปลอดภัยคุณภาพบ้านดีมากเนี่ยเขาก็เลยจะเลือกบ้านที่อยู่ในโครงการนี้เป็นหลักครับสำหรับใครที่สนใจบ้านโครงการนี้นะครับโครงการ The Garden Villa North Park นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับโครงการนี้นะหลักๆเลยก็คือคนที่ซื้อนะเขาซื้อเรื่องทำเลแล้วก็คุณภาพของบ้านนะครับเอาเรื่องทำเลก่อนนะครับทำเลเนี่ยติดกับถนนสุรนารายณ์เลยนะครับทางไปชัยภูมินะครับซึ่งมันจะอยู่ห่างจากตัววงแหวนใหม่นะครับตอนนี้เปิดแล้วนะวงแหวนขามทะเลสอโคกสูงนะครับเปิดแล้วตรงนี้เนี่ยห่างจากวงแหวนนะ2 โลเท่านั้นเองนะครับแล้วห่างจากแยก ขนส่งจอหอเนี่ยแค่ 4 โลนะครับ ตรงนี้นะอยู่ใกล้กับตัวตลาดด้วยนะ มีตลาดโคกสูงอยู่ห่างกันแค่ 900 เมตร ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากได้บ้านใกล้ตลาด สั่ง Grab ได้สั่งเซเว่นแล้วมาส่งเนี่ยที่เนี่ยเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าทุกที่มาส่งหมดเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งใครที่อยากเข้าเมืองไปเซ็นทรัลนะครับ จากนี่ห่างจากเซ็นทรัลเนี่ยแค่ประมาณ 11 กิโลเดินทางประมาณสัก 15-16 นาทีก็ถึงนะครับ ใกล้โรงเรียนโคกบุญเหลือด้วยนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือบ้านโครงการนี้นะทั้งโครงการเนี่ยเขามีทั้งหมด 45 ไร่นะครับ 206 ยูนิต ขายไปแล้วด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวเลือกหลักๆที่ลูกค้าเขาซื้อเลยอย่างแรกก็คือน้ำไม่ท่วม 100%น้ำไม่ท่วมที่นี่น้ำไม่ท่วมแบบ 100%เลยนะครับ แล้วก็ตัวคุณภาพของบ้านนะครับ ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องเขา co กับ SCG นะครับ หมู่บ้านอื่นๆนะจะไม่ค่อยได้ใช้กับ SCG เท่าไหร่ แต่ที่เนี่ยเป็นบ้าน Precast สั่งสร้างจาก SCG โครงหลังคาก็ SCG นะครับ ข้อดีของ การใช้บ้าน Precast นะครับ ก็คือว่าตัว วัสดุนะครับ มันจะทนทานแข็งแรงจะทนทานกว่าบ้านที่ใช้อิฐมวลเบาทั่วไปนะครับ ราคาจะสูงกว่าอิฐมวลเบาบ้าน Precast กับบ้านอิฐมวลเบาบ้าน Precast จะสูงกว่านิดเดียวเองนะครับ คุณหมดกังวลเรื่องความยุ่งยากหลังจากที่โอนบ้านแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะถ้าเกิดเป็นบ้านอิฐมวลเบานะก็ประมาณ 2 ปีอย่างเงี้ยผนังก็จะเริ่มร้าวก็ต้องมาเก็บผนังนะครับเขาก็เลยต้องปิดวอลเปเปอร์เสียค่าวอลเปเปอร์เสียค่าเก็บ 2 ปีครั้ง 2 ปีครั้งอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใช้บ้าน Precast นะหมดกังวลเรื่องนี้นะครับคุณไม่ต้องเสียค่าวอลเปเปอร์ทาสีสวยๆก็สวยแล้วผนังมันจะเรียบมากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องกันเสียงด้วย อยู่กัน 3 ห้องอย่างเงี้ยห้องหนึ่งเปิดทีวีเสียงดังห้องหนึ่งหนวกหู แต่ว่าที่เนี่ยบ้าน Precast อะหมดกังวลเรื่องเสียงนะครับ เพราะมันจะกันเสียงได้ระดับหนึ่งกันความร้อนออกมาได้ด้วย กันแผ่นดินไหวได้ด้วย แบบดีมากนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนะบ้านจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ บ้านโมเดิร์นเนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ตัวบ้านนะจะอยู่ที่ประมาณ36 37 ตารางวานะครับแต่พื้นที่ใช้สอยผมว่าจัดได้มาได้ดีมากเลยนะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 144 ตารางเมตรเลยนะถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วจอดรถได้ 2 คันอีกต่างหากนะ แล้วก็วางพื้นที่ได้ลงตัวนะ ด้านล่างปูพื้นแกรนิโต้นะครับ จัดสัดส่วนอะไรได้ดีมากเลย ใช้เป็นครัวเปิดแบบนี้ผมว่าเหมาะแล้วสำหรับบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ ห้องนอนคือกว้างมากใหญ่มาก ช่องแสงคือเยอะมากนะ จัดได้ลงตัวใครที่ครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะหรือว่าจะมีสมาชิกสัก 3-4 คนนะบ้านระดับนี้ผมว่าโอเคมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้เลยคือสวนกว้างมากนะ คุณสามารถวิ่งได้รอบเลยนะวิ่งรอบสวนผมกะดูประมาณสัก 200 กว่าเมตรได้นะครับ ซึ่ง โครงการอื่นสวนอาจจะเล็กๆนะครับวิ่งได้แค่ 6-70 เมตรก็รอบหนึ่งแล้วนะครับแถมมีสนามเด็กเล่นให้ด้วยมีเครื่องออกกำลังกายให้ด้วยผมว่าเหมาะมากเลยนะแล้วน้ำไม่ท่วมในหมดกังวลเรื่องน้ำท่วมได้เลยนะครับแถมราคาดีด้วยนะที่เนี่ยราคาดีมากๆเป็นบ้าน2ชั้นแทบจะในราคาบ้านชั้นเดียวเลยเพราะบ้านชั้นเดียวแถวนี้ก็2ล้าน2ล้านกลางถึง2ล้านปลายแล้วบ้านที่เนี่ยเขาเปิดราคามาจริงๆเนี่ยที่3 ล้าน 2นะครับแล้วก็มีส่วนลด ให้เลย 300,000นะครับ ค่าเข้าอยู่อีก100,000ค่าเฟอร์อีก100,000จริงๆอ่ะเขามีส่วนลดให้ถึง 500,000เลยนะครับราคาบ้านจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ2 ล้าน 7เท่านั้นเองซึ่งใกล้เคียงกับบ้านชั้นเดียวแต่ได้พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าแล้วก็จอดรถได้2คันด้วยนะใครสนใจบ้านหลังนี้นะก็ติดต่อ ที่อยู่เบอร์โทรด้านล่างเลยติดต่อตรงได้กับทางโครงการThe Garden Villa ได้เลยนะครับบ้านไทยนี้เนี่ย จะอยู่ที่2โครงการนะก็คือโครงการเนี้ย G6 นะครับ G6 ก็คือGarden Villa North Park กับ The Garden Villa มทสประตู2มทสประตู2เนี่ยจะเหลืออยู่6หลังแต่ว่า North Park เนี่ยติดสุรนารายณ์จะเหลืออยู่16หลังนะครับใครสนใจทำเลไหนก็เข้าไปดูได้เข้าไปดูในเพจก็ได้ดูใน Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อตรงกับเซลล์ที่โครงการก็ได้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชายครับ